เราเห็นข่าวเรื่องของ Volkswagen ปิดโรงงาน แล้วเราก็เริ่มเห็นการพูดถึงสถานภาพของเยอรมนีในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของยุโรปนะคะ ว่าเขากำลังป่วยหรือเปล่า เขาจะเป็น Sick Man of Europe อีกไหม
ธุรกิจรถยนต์เยอรมันซึ่งเป็นหัวใจหลักเป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนเยอรมันตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2มาเนี่ยกำลังเผชิญปัญหา ตอนนี้มันมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีไฟฟ้าเนี่ยซึ่งตอนนี้เยอรมันก็ไม่ได้เป็นผู้นำจริงๆเขาบอกรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เหมือนรถ combustion engine ทั่วไปนะรถสันดาปพวกนั้นคือ engineering ต้องดี ซึ่งอันนี้เยอรมันได้เปรียบ แต่พอกลายเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บในเยอรมันไม่ได้เปรียบแบตเตอรี่ก็มาจากจีน engineering ก็ไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลย ก็ใช้เป็นมอเตอร์อย่างเดียว เพราะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยความได้เปรียบของเยอรมันเลยหายไป ด้านเทคโนโลยีเนี่ยยุโรปก็ตามนะครับ เพราะนั้นเขาบอกว่าต่อไปยุโรปเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย aging population เทคโนโลยีก็สู้ไม่ได้ ด้านการทหารก็ไม่มีก็คล้ายๆเป็นจะลดบทบาทตัวเองลงมา ตอนนี้ยุโรปมันก็นั่งดูเทคโนโลยีผ่านตัวเองไปนะ digital world เนี่ยก็เรียกว่ายุโรปแทบจะไม่ได้ participate ตรงนี้เลยนะยุโรปยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น traditional economy traditional industry ซึ่งเป็นธุรกิจแบบเดิมๆ
เหตุการณ์ที่ยุโรปนะคะ ที่ยุโรปตอนนี้เนี่ย เราติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจของเยอรมนีนะคะ ดูไม่สู้ดีมาหลายสัปดาห์ละ เราเห็นข่าวเรื่องของ Volkswagen ปิดโรงงาน แล้วเราก็เริ่มเห็น การพูดถึงสถานภาพของเยอรมนีในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของยุโรปนะคะ ว่าเขากำลังป่วยหรือเปล่า เขาจะเป็น Sick Man of Europe อีกไหม เพราะดูเหมือนว่าถ้า Volkswagen ปิดเนี่ย มันก็แปลว่าเศรษฐกิจอ่อนแอ ฝั่งของ Volkswagen เองเขาก็บอกนะคะ ว่าเขาค่อนข้างจะเห็นภาพสัญญาณของการบริโภคที่ชะลอ แล้วก็เห็นความเสี่ยงเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเรื่องของปัญหาต้นทุนนะคะ พี่เอ็มประเมินเคสของ Volkswagen นี้ก่อนนะคะ มันบ่งบอกอะไรบ้าง มันสะท้อนอาการอะไรของเยอรมัน
ที่จำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มาคุยกับทาง TraderKP เนี่ยก็เรื่อง Sick Man of Europe เหมือนกันนะปีนี้คุยเรื่องเดิมเลยนะจริงๆปัญหามันดูแย่ลงกว่าเดิมนะจริงๆจากตอนนั้นที่คุยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองอ่าน
ค่ะ
GDP ให้ฟังนะฮะเนี่ยพี่มีตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ของปีที่แล้ว 0 ก็คือไม่โตนะฮะ 0% Q3 ลบ 0.3% Q4 ของปีที่แล้วลบ 0.2 นะฮะ Q1 ของปีนี้ลบ 0.1 นะฮะ Q2 ของปีนี้ 0% ก็คือแปลว่า เยอรมันเนี่ยแทบจะไม่โตเลยนะฮะแปลว่า6 quarter 5-6 quarter ที่ผ่านมาเนี่ยมีโตอยู่ quarter เดียวที่เหลือติดลบหรือ0หมดนะฮะ อันเนี้ย โหมันสะท้อนอะไรได้หลายอย่าง สะท้อนว่าอย่างที่บอกเนี่ย Volkswagen ซึ่งทำไมมันถึงเป็น big deal อ่ะยิงโรงงานก็อะไรของแต่เยอรมันไม่ใช่เยอรมันเนี่ยใครทำงานที่ Volkswagen คือ job for life คือไม่มีการไล่ออกมันเหมือนงานราชการเลยที่เขาคิดกันก็คือยังไงทำได้ตลอดทั้งชีวิตนะ
ทั้งชีวิต
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละนะเพราะว่ามันมีอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้มันมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งตอนนี้คล้ายๆเยอรมันก็ไม่ได้เป็นผู้นำแล้วนะจริงๆเขาบอกรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เหมือนรถ combustion engine ทั่วไปนะรถสันดาปพวกนั้นคือ engineering ต้องดีซึ่งอันนี้เยอรมันได้เปรียบแต่พอกลายเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บในเยอรมันไม่ได้เปรียบนะไม่ได้เปรียบแบตเตอรี่ก็มาจากจีนนะฮะ engineering ก็ไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะก็ใช้เป็นมอเตอร์อย่างเดียวเพราะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยความได้เปรียบของเยอรมันเลยหายไปแล้วถามว่าราคาของรถเยอรมันเนี่ยก็คือ price ว่าเป็นราคารถพรีเมียม นะฮะแต่ในขณะที่ถ้าคุณจะ price premium เนี่ยคุณต้อง justify นะว่าทำไมคุณถึง premium อ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรต่างๆนานาแต่ว่าของรถ EV มันไม่ใช่รถไฟฟ้าเนี่ยมันแทบจะ level playing field เพราะนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นว่าแข่งกันที่ราคานะแล้วก็ รถ จีนเองเขาก็รู้ว่า ถ้าเอาแบรนด์จีนเองดีไซน์ไม่สวยก็อาจจะขายไม่ได้เขาก็เลยไปจ้างคนเยอรมันมาดีไซน์จริงๆหลายรถที่พี่ไป visit มาเนี่ยเขา ก็จ้างคนที่มิวนิกแล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมรถ you สวยจังเลยก็บอกอ๋อเนี่ยก็คนที่ดีไซเนอร์ของเราก็จ้างมาจาก BM ทั้งนั้น <laughs> ก็คือเป็นคนเยอรมันล้วนไม่มีคนจีนดีไซน์เลยนะฮะแล้วเลยรถหน้าตาก็อาจจะคล้ายๆรถเยอรมันนะแล้วก็พวก การผลิตอะไรพวกโครงสร้างอะไรก็แข็งแรงนะแล้วเขาก็ไปเน้นโฟกัส on แบตเตอรี่เอานะเพราะฉะนั้นตัวนี้เองทำให้ ธุรกิจรถยนต์เยอรมันซึ่งเป็นหัวใจหลักของธุรกิจ ของเศรษฐกิจเยอรมัน เป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนเยอรมันตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2มาเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาเขาไม่รู้จะ position ตัวเองยังไงนะจะไปแข่งกับ low end ได้ไหมก็ไม่ได้มี advantage จะไปแข่งกับรถจีนนะ ความต้องการก็น้อยลงนะแล้วก็ตอนนี้ก็ รถจีนก็เข้ามาตีตลาดในยุโรป ตอนนี้ก็เลยเป็นปัญหาเยอะมากนะครับ ในกลุ่ม Volkswagen เนี่ยซึ่งจริงๆถ้าไปดู โครงสร้างของเศรษฐกิจเยอรมันเนี่ยถ้าบริษัทไหนของเยอรมันเนี่ยจ้างคนเกิน500คนเนี่ยจะต้องเอา union พนักงานจากสหภาพเนี่ยไปนั่งในบอร์ดตัวแทนจากสหภาพต้องไปนั่งในบอร์ดซึ่งมันทำให้การจ้างงานแรงงานของเยอรมันเนี่ยค่อนข้าง ไม่ยืดหยุ่นเท่าไหร่ แต่ว่าสมมติว่าเขาต้องไล่คนออกเขาก็ไล่ไม่ได้เพราะว่ามีสหภาพไปเข้าไปกันตรงนี้อยู่นะเพราะนั้นมันทำให้ธุรกิจเยอรมันเนี่ยอาจจะเรียกว่าอุ้ยอ้ายแล้วกันนะจะขยับตัวอะไรก็ไม่ได้นะแล้วยิ่งโรงงานเราจะอย่างที่เราทราบกันโรงงาน สร้างรถไฟฟ้าเนี่ยคนก็ใช้น้อยลงไปเยอะนะครับเพราะนั้นต้นทุนมันก็ถูกกว่าแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าถ้ารถยังทำเหมือนเดิมอยู่ต้องจ้างคนเยอะๆเนี่ยและยังอยู่ในเยอรมันยิ่งแพงเข้าไปใหญ่แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า Volkswagen รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าไม่ทำเนี่ยไม่ได้ละมันเป็น do or die แล้วมันเป็น critical moment แล้วเขาเลยต้องบอกว่าโอเค งั้นก็ อาจจะต้องปิดโรงงานต้องย้ายฐานการผลิต หรือต้องเปลี่ยนโมเดลการ production เพราะนั้นงานทุกอย่างก็ไม่ได้การันตี เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยทำให้ paradigm นะ paradigm หรือโครงสร้างเศรษฐกิจเยอรมันที่เฮ้ย คนก็จะมีงานทำคนไม่โดนไล่ออกเนี่ยมันเริ่มมี question mark ว่าเอ๊ะมันแล้วจะไปยังไงต่อและธุรกิจเราที่เคยเป็น มีความได้เปรียบของประเทศอื่นเนี่ยตอนนี้โอ้โห จีนก็มาตีธุรกิจของเราเนี่ยแล้วจะยังไง เพราะว่าประเทศเยอรมันเน้นการส่งออก นะตั้งแต่สงครามโลกที่สองเน้นการส่งออก แล้วก็เอา income เข้ามาพัฒนาประเทศทำให้ competitive position ของเยอรมันก็ไปได้ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูตัวเลข export เนี่ยแทบจะไม่โตมาหลายปีนะประมาณ 3 ปีนิ่งๆนะตัวเลขล่าสุดเนี่ย ที่มีตัวเลขนะตัวเลข ส่งออกไปเยอรมันตัวเลข มูลค่าการส่งออกไปเยอรมันเนี่ยจากเยอรมันไปจีนเนี่ยลบ8%นะ import ใช่ลดลงไป 8%แล้ว import จากจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น 6%นะครับก็แปลว่าตอนนี้ดุลการค้ามันเริ่ม reverse นะสมัยก่อนก็คือจะส่งออกไปจีน ซะเยอะนะจีนเป็นคู่ค้าหลักของเยอรมันนะตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาแต่ว่าอันนึงที่น่าสังเกตนะน้องกีตาร์ก็คือ เราเห็นได้ว่าจริงๆเยอรมันเนี่ย ธุรกิจรถยนต์เนี่ยเขาควรจะอยากจะ มีกำแพงภาษีถูกไหมฮะกำแพงภาษีนำเข้า แต่ปรากฏว่าจริงๆกลุ่มรถยนต์เยอรมันเนี่ยเป็นคนต่อต้านด้วยนะบอกไม่เอา เพราะจริงๆแล้วพี่คิดว่าตลาดจีนก็ยังเป็นตลาดที่สำคัญของกลุ่มรถเยอรมันเขาก็ไม่อยากโดนนโยบายที่ตอบโต้มาจากรัฐบาลจีน แล้วก็ตอนนี้ hub ของการผลิต รถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งเป็นน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนเหมือนเป็นจุดเทคโนโลยีใหม่ของกลุ่มรถยนต์เนี่ยมันอยู่ที่จีน เพราะนั้นเขาไม่อยากจะโดน cut off จาก supply chain ตรงนั้น เขาเลยเป็นกลุ่มที่ออกมาต่อต้านซึ่งมันตกใจใช่ไหมคนที่ in favor เนี่ยควรจะเป็นเยอรมัน ที่อยากให้มีกำแพงภาษีมากั้นไว้ แต่ไม่ใช่เยอรมันไม่เอาไอ้คนที่เอาเนี่ยคือประเทศ <laughs> ฝรั่งเศสอย่างเงี้ย ฝรั่งเศสอยากได้เบลเยียมอยากได้คือประเทศที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ รถยนต์มากเลยนะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ที่ไม่ได้เป็นตัวหัวใจหลักของธุรกิจ ของประเทศขนาดนี้นะครับ น้องกีตาร์เปิดไมค์นะครับ
โอเคค่ะ CEO ของ Volkswagen เนี่ยบอกว่าคือนอกจากอุตสาหกรรมจะอยู่ในสภาพที่เลวร้ายมาก เขาก็บอกว่าสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจยิ่งยากลำบากมากขึ้นนะคะ คือนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นปัจจัยของอุตสาหกรรมเขาเองแล้ว เขาเจอคู่แข่ง เขาเจอจีน เขาเจอเทคโนโลยี disrupt นะคะ สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจเนี่ย มันมีผลกับตัวธุรกิจของ Volks แล้วก็ของบริษัทอื่นๆยังไงคะ พี่เอ็มมองยังไงตอนนี้
คือ เยอรมันตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะหรือ ประมาณตั้งแต่ 1945 มา ตอนนี้ ปีที่แล้วเพอไปเยอรมันมาไปคุยกับคนเยอรมัน พี่ก็ยังเพิ่งรู้นะว่าตอนนี้อเมริกายังมีค่ายทหารอยู่ที่เยอรมันอันนี้อยู่มานานแล้วบอกโอ้โหอยู่มากี่ปีแล้วนะ55เกือบ80ปีก็ยังอยู่นะครับก็คือแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเยอรมันเนี่ยไปพึ่งอเมริกาในด้าน security ด้านความมั่นคงทางทหารนะแล้วก็ไปพึ่งรัสเซีย นะฮะด้านการ เอาพลังงานที่ราคาถูกตรงเนี้ยโครงสร้างของเศรษฐกิจเยอรมันมันเลยเชคเลยนะครับเพราะหลังจากมีสงครามรัสเซียยูเครนปรากฏว่าให้ พวกอเมริกาก็บอกให้คุณต้องดูแลตัวเองนะที่ผ่านมาเรา ในคุณเป็นสมาชิกนาโต้คุณต้อง เอาเงินงบประมาณมา 2% เนี่ยมาลงในด้านเนี่ย ด้านการทหารด้านกลาโหมแต่คุณก็ไม่ทำคุณมาพึ่งเราแล้วคุณก็ไม่จ่ายเงินคุณก็คิดว่ามีคนปกป้องแล้วคุณก็ไม่สนใจก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นนะพลังงานคุณก็ไปพึ่งรัสเซียนะแต่2อันนี้มันโดนเช็คขึ้นละมันสั่นคลอนละเพราะฉะนั้นตอนนี้รากฐานของเศรษฐกิจเยอรมันมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะเขาบอกว่าที่เยอรมันเนี่ยตอนนี้ถ้าจะ keep up กับโลกสมัยใหม่เนี่ยต้องลงทุนประมาณ 5% ต่อ GDP ถึงจะแบบไม่ว่าจะลงในด้าน tech นะฮะด้าน 5G network ด้าน defense ด้านกลาโหมเนี่ยต้องใช้ 5% ของ GDP ตอน Marshall Plan เนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่เศรษฐกิจยุโรปกำลังต้องการบูรณะจากสงครามโลกเนี่ยใช้เงินประมาณ 2% ของ GDP ซึ่งอันนี้แปลว่ามันมากกว่า 2 เท่าของช่วง Marshall Plan ที่ตอนนั้นเศรษฐกิจเยอรมันราบคาบเลยนะถ้าไปดูรูปเนี่ยโดนบอมราบคาบทุกอย่างต้องเริ่มมาใหม่ Volkswagen โรงงานเนี่ยก็ต้อง ถ้าคนอังกฤษทหารอังกฤษไม่ช่วยซื้อไว้เนี่ยโรงงาน Volkswagen ไปแล้วนะฮะเหมือนกันคือตอนนี้ผมว่าพี่ว่ามันเป็นจุดที่สำคัญ ของเยอรมันเพราะว่าพอพลังงานเนี่ยตอนนี้โอเค ราคาพลังงานลงมาเทียบกับตอนปี 2022 เนี่ยแต่มันก็ยังสูงกว่าตอนที่รัสเซียกับยูเครนเริ่มทำสงครามกันและตอนนี้กลายเป็นว่า access ของพลังงานเนี่ยก็โดนตัดออกเพราะว่าเยอรมันบอกเราจะไม่ซื้อพลังงานจากรัสเซียตรงนี้เองมันทำให้รากฐานคือพลังงานเนี่ยมันคือรากฐานของประเทศโดยเฉพาะ เยอรมันเป็นประเทศการผลิตนะประเทศการผลิตเนี่ยถ้าพลังงานคุณแพงคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรละนะฮะมันก็แข่งขันไม่ได้เพราะฉะนั้นมันมีหลายธุรกิจที่อยากกำลังจะย้ายออกนะหรือย้ายออกไปบ้างแล้วอย่างธุรกิจเคมีซึ่งธุรกิจเคมีเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากนะบริษัทอย่าง BASF เนี่ยก็บอกจะย้ายไปแล้วบอกจะย้ายไปเมืองจีนด้วยซ้ำนะฮะ เพราะนั้นหลายๆปัจจัยเนี่ยมันทำให้ โครงสร้างธุรกิจของเยอรมันเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจของเยอรมันเนี่ยมันโดนสั่นคลอน ก็เหมือนแบบตอนนี้ถ้าไปดูตัวเลขการจ้างงานนะตอนนี้ unemployment rate หรืออัตราการว่างของเยอรมันเนี่ยมันสูงขึ้นประมาณ 6% ซึ่งถือว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงมากเทียบกับสมัยก่อนอาจจะเป็น 10% ได้ แต่เขาบอกถ้าไปดูตัวไส้ในเนี่ย มันบอกว่างานในกลุ่ม manufacturing หรือด้านการผลิตเนี่ย มันหายไป แต่งานที่ขึ้นมาแทนเป็นงานด้านบริการอย่างเช่น รับเลี้ยงเด็ก ดูอะไรนะ โรงเรียนอยู่ในโรงเรียนนะอยู่ใน healthcare นะแต่งานพวกนี้เป็นงานที่ รายได้มันน้อยกว่า เพราะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าเยอรมันเอางานที่อาจจะเงินเดือนไม่สูงมาแทนกับเงินเดือนที่สูง เพราะนั้นแต่ตัวเลข unemployment อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ตรงนี้พอไปดูไส้ในมันทำให้ หลาย ๆ คนในเยอรมันเนี่ยเริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ย เราจะยังไงต่อดีประเทศเรามันถึงจุดที่เฮ้ยมันต้องทำอะไรสักอย่างนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งมีอาทิตย์ที่แล้วมั้งเพิ่งมี report ออกมาจาก Mario Draghi บอกว่า European ทั้งหมดเนี่ย EU ทั้งหมดเนี่ย competitiveness จะไปยังไง เพราะว่าหนึ่ง ไอ้ค่าครองชีพเราก็สูงนะ รายได้ของเราก็ของเยอะภายใน 20 ปีที่ผ่านมาของอเมริกาโตขึ้นกว่าในยุโรป 2 เท่านะและในอเมริกาเนี่ยก็แข่งกับจีนเรื่อง
อืม
tech ซึ่งยุโรปไม่ได้ take part ในเรื่องนี้เลยนะแล้วเขาบอกใน top 50 tech company เนี่ยมีแค่ 4 บริษัทมาจากยุโรปนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยุโรปมันก็นั่งดู เทคโนโลยีผ่านตัวเองไปนะ digital world เนี่ยก็เรียกว่า ยุโรปแทบจะไม่ได้ participate ตรงนี้เลยนะยุโรปยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น traditional economy traditional industry ซึ่งเป็นธุรกิจแบบเดิมๆนะ ก็จริงๆก็พูดมาก็อาจจะคล้ายๆไทยนะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้เราก็เห็นเลยว่า ด้านเทคโนโลยีเนี่ยยุโรปก็ตาม นะครับเพราะนั้นเขาบอกว่าต่อไปยุโรปเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย aging population นะฮะเทคโนโลยีก็สู้ไม่ได้ ด้านการทหารก็ไม่มีก็คล้ายๆเป็น ลดบทบาทตัวเองลงมานะเพราะนั้นจริงๆ ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่ามีการ call for action ว่าเอ๊ะแล้วยุโรปจะต้องทำยังไงต่อดีถึงจะออกมาเนี้ยอย่างน้อยแข่งในด้าน tech ด้วยนะเรื่องเซมิคอนดักเตอร์อะไรนี่ยุโรปก็ไม่ค่อยเกี่ยวเลยนะเพราะนั้นกลายเป็นอเมริกา กับจีนเนี่ยแข่งกันชัดเจนนะครับแต่ยุโรปตอนนี้ธุรกิจ traditional เนี่ยก็โดน threaten จากจีนนะ demand ก็น้อยลงการค้าก็ไม่ได้ พลังงานก็มีปัญหา แรงงานก็จะหายไปปีละ 2 ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกอย่างมันมาพร้อมๆกันก็เป็นจุดที่จริงๆ หลาย ๆ ประเทศก็เจอนะจริงๆฟังแล้วเหมือนประเทศไทยนะแค่เปลี่ยน ตำแหน่ง อะไรความมั่งคั่งคือเยอรมันเขาสูงกว่าเราเยอะนะฮะของเราแต่ว่ามันเป็นปัญหาคล้ายๆกัน เทคโนโลยีของเราก็ อาจจะไม่ได้ทัดเทียมกับเนี่ยไอ้ที่มันเป็น advanced นะอย่าง manufacturing เราก็ อาจจะ อีกแบบหนึ่งนะยังเป็น traditional อยู่นะครับแล้วก็อีกอันหนึงที่เขาพูดก็คือธุรกิจเนี่ยไม่ค่อย dynamic คือเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยบริษัทที่เกิน1 trillion US dollar เนี่ยเปลี่ยนหน้าเร็วมากแป๊บๆเกิดขึ้นภายในเป็นธุรกิจที่ตั้งมาประมาณ 20 ปีนะฮะแต่ว่าของในยุโรปของเยอรมันมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นธุรกิจที่อยู่มานาน ลองดูธุรกิจที่คนรวยที่สุดในยุโรปคือใครนะก็ที่เราได้ยินเบอร์นาร์ดอาร์โนนะก็คือนะ LVMH นะก็คือเป็นธุรกิจ traditional luxury นะฮะแต่มันไม่ได้กลุ่ม tech นะแต่ในขณะที่ของ ของจีนของอเมริกาเนี่ยจะเป็นธุรกิจกลุ่ม tech ที่เป็นผู้นำนะทางด้านความมั่งคั่งเป็นธุรกิจที่เปลี่ยนเร็วมากนะแต่ว่าตอนนี้มันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราเห็นในประเทศไทยนะที่เป็น top leader ของตลาดหุ้นเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะ อันนึงที่อยากจะมาแชร์วันก่อนก็ไปคุยกับ ผู้ว่าการธนาคารเยอรมันคนก่อนเขาก็บอกว่า เนี่ยพอมันมีกฎที่บอกว่าเอ้ยพอคุณจ้างคนเกิน500คนจะต้องมี union มาอยู่ union member มานั่งอยู่ในบอร์ดอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยด้วยกฎอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้บริษัทเยอรมันใน DAX 30เนี่ย มีโอกาสย้าย headquarter ไปอยู่ที่อื่น จะได้ไม่ต้องใช้กฎอะไรที่มันตึงขนาดนี้นะมันทำให้ธุรกิจมันอุ้ยอ้ายมันปรับตัวไม่ทัน เพราะนั้นเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจเยอรมันที่หลาย headquarter เนี่ยอาจจะย้ายไปนะครับ
ค่ะ
ย้ายไปตั้ง headquarter อื่นนะ
ส่วนที่พี่พูด น่าสนใจหลายส่วนมากๆนะคะ คือปัญหาเนี้ยที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างหลายจุดเลยนะคะ พี่เอ็มมองว่าคือมันจะเป็นปัญหาชั่วคราวนะคะ พอเขารู้เขาก็ต้องเร่งแก้ไขเร่งปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าส่วนที่ทุกอย่างมันหยั่งรากลึกนะคะ คือเขาอยู่ในระดับท็อป ยิ่งอยู่สูงเวลาล้มมันก็ล้มแรง ล้มดัง แล้วก็ Impact ก็เยอะนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะยากด้วยนะคะ มันจะชั่วคราวและเยอรมันจะผ่านไปได้ หรือมันมีความเสี่ยงว่าเขาจะตกขบวนการพัฒนาของโลกไปแบบถาวร
คือ เราคิดว่าในยุโรปเนี่ยคนเขามี เรียกว่าการศึกษาที่สูงนะฮะมี คือประเทศเขาดีคือมาจากรากฐานที่ดีแต่ว่าแน่นอนพอเจอปัญหาอย่างเงี้ยบางทีการเมืองมันจะมานำเรื่อง economics เมื่อไหร่ที่การเมืองมานำเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย แบบเหมือนรัฐบาลไม่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้องแต่รัฐบาลจะทำสิ่งที่ popular อันเนี้ยมันจะทำให้เขาปรับตัวเปลี่ยนไม่ได้ นะครับคือทางเราจะเห็นว่าในทางอเมริกาเนี่ยเขาใช้ธุรกิจนำธุรกิจเป็นตัวนำมีปัญหาอะไรธุรกิจก็ รัฐบาลอาจจะมาช่วยบ้างแต่หลักๆธุรกิจเป็นตัว drive เศรษฐกิจของจีนก็เหมือนของจีนของจีนอาจจะเป็นธุรกิจด้วยแล้วก็บวกกับด้วยแต่ว่าเหมือนเขาก็มองเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักเพราะว่าอย่างจีนนี่เขาไม่ต้องเลือกตั้งถูกไหมเขาไม่ได้แคร์มากว่าคนแบบเนี้ยสามารถล็อกดาวน์ได้3ปีเพราะนั้นจริงๆเขาอาจจะมองเป็นภาพรวมของประเทศว่าอะไรทำให้ประเทศก้าวหน้าทำสิ่งที่ถูกสำหรับประเทศอันนี้ก็เราก็จะเห็นนะแต่ในยุโรปเนี่ยหมายว่าทุกเสียงเขา
แต่ยุโรปนี่
<laughs> ทุกเสียงมีความสำคัญเพราะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้พอธุรกิจเศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาปุ๊บเราจะเห็นพรรคที่แบบซ้ายจัดหรือขวาจัดเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่า
อืม
พอตอนนี้ทุกคนก็อยากจะให้เสียงตัวเอง ได้รับการ ได้ยินนะเพราะนั้นก็กลัวว่ายุโรปเนี่ยจะติดเรื่องกฎหมายแล้วก็ติดเรื่องเนี่ย เรื่องการเมืองว่าต้องดูแลทุกคนพอดูแลทุกคนมันก็ทำอะไรยากๆไม่ได้อันนี้คล้ายๆเหมือนตอนที่อังกฤษเคยเป็น Six Man of Europe เหมือนกันนะประมาณช่วง70 1975 19อะไรพวกเนี้ยตอนนั้นที่มีปัญหาเยอะMrs. Thatcher นะMargaret Thatcher ที่เป็นนายกอังกฤษเข้ามาแล้วก็โอ้โห ปรับปรุงทำ reform ทำอะไรปิดเหมืองทำอะไรคนเกลียดทั้งประเทศแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูก แต่ไม่แน่ใจว่าเยอรมันเนี่ย จริงๆเขาบอกว่าตอนนั้นถ้าไม่ใช่ Thatcher ทำนะ ผู้ชายทำไม่มีใครกล้าทำโดนด่าทั้งประเทศแต่พอที่ตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นหญิงสตรีเหล็กใช่ไหมฮะมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เขาก็
ค่ะนางสิงห์เหล็ก
สิงห์เหล็กใช่ Iron Lady นะฮะก็คือเป็นแบบเหมือนสตรีเหล็กของอังกฤษเขาบอกเขากล้าทำเขาบอกเขาเชื่อว่าสิ่งนี้ที่ถูกถึงแม้ว่ามันจะทำให้เขาได้รับการเกลียดชังมากนะฮะเป็นไม่ได้รับความนิยมนะแต่แทชเชอร์นี่ก็อยู่ได้หลายสมัยเลยอยู่ได้รอดมาได้เพราะว่าสงครามฟอล์กแลนด์กับอาร์เจนตินาตอนนั้นอังกฤษชนะนะแต่จริงๆท่านนโยบายในประเทศนี่โอ้โหคนด่ากันเละเลยเพราะว่าแน่นอนมันมีคนเสียประโยชน์เยอะอย่างที่อังกฤษตอนนั้นเขาปิดเหมือง ไล่คนที่เป็นชาวเหมืองออกเยอะมากเหมืองถ่านหิน ในทางเหนือของอังกฤษซึ่งตอนนี้มันก็เลยทำให้ยังเป็น legacy อยู่เลยนะ40 ปีผ่านมาคนก็ยังไม่ชอบพรรค Conservative เพราะว่ามันเหมือนทำให้เขาชีวิตบ้านเขามันพังไปหมดเลยครอบครัวเขามันพังแต่ว่าก็แน่นอนมันก็มีสิ่งที่ถูกกับสิ่งที่ต้องทำแต่ผมก็ไม่รู้นะว่า นักการเมืองสมัยนี้จะกล้าหรือเปล่า บางเรื่องเนี่ยสมมติว่าเราบอกต้องปิดไล่คนออก แล้วย้ายงานต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศไม่งั้น Volkswagen ไม่รอดอย่างเงี้ยโอ้โหแค่ นักการเมืองก็ลำบากนะอันนี้ก็ธุรกิจแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่ช็อกแล้วนะฮะช็อกในสังคมเยอรมันนะไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าอาจจะตกงานได้นะอาจจะมีการปิดโรงงานซึ่งอันนี้มัน unheard of แต่ว่าพอถึงเวลาที่มัน critical จริงมันก็ต้องทำนะครับ
ค่ะแสดงว่าในมุมพี่เอ็มเนี่ยตัวที่เป็นข้อจำกัดอุปสรรคที่มันจะทำให้เขาแก้ปัญหาได้ยากเนี่ยกฎเกณฑ์กฎหมายการเมืองแล้วก็สิ่งที่เป็นค่านิยมเดิมต่างๆที่มันครอบเขาอยู่ถูกไหมคะคือ จะ หายจากโรคนี้ แล้วก็ผ่านไปได้หรือว่าจะมีอาการเรื้อรังแบบยาวๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาจะเปลี่ยนจุดนี้ได้ไหม
ใช่เขากล้าทำอะไรที่มัน เหมือนเขาเรียกว่ากินยาขมกินยาแรงไหมอะไรเงี้ยเหมือนกันประเทศไทยก็เหมือนกันประเทศไทยก็มียาแรงทุกคนรู้หมดต้องทำอะไรแต่ไม่ทำ
ค่ะ
<laughs> นะเหมือนเวลาหมอสั่งอะไรอย่ากินเหล้าอย่าอะไรอย่ากิน
ใช่
ของเยอะๆนะออกกำลังกายทุกคนก็รู้ว่าแต่ทำไหมก็ไม่ทำ <laughs> เหมือนกันถ้ามันไม่ critical จริงๆส่วนใหญ่คนก็ไม่ทำอ่ะมันไม่มี will power เหมือนกันถ้าจะปรับโครงสร้างในยุโรปในเยอรมันเนี่ย ก็มีปัญหาเยอะอีกอันนึงที่น่าสนใจนะคือพอมีปัญหาเรื่องราคาพลังงานเนี่ยเยอรมันเนี่ย suffer แต่ ฝรั่งเศสเนี่ย แบบโอกาสไม่ได้แย่มากนะฝรั่งเศสเนี่ยเพราะว่าฝรั่งเศสเขาใช้พลังงานนิวเคลียร์เพราะนั้นเขาไม่ได้ใช้พลังงานแบบพวกแก๊สธรรมชาติที่มันแพงเพราะเขามีประเทศเขามีนิวเคลียร์อยู่แล้วเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างแต่เยอรมันเองก็ anti นิวเคลียร์ยังไงก็ไม่มีโรงงานนิวเคลียร์เพราะปิดไปตั้งแต่ตอนสมัยฟุกุชิมะ เนี่ยหลายๆอย่างมันเลยทำให้เศรษฐกิจเยอรมันมัน เหมือนไม่คล่องตัวเพราะตัวเองแบบไปประกาศยังไงก็ไม่เอานิวเคลียร์ละนะ ถ่านหินก็ไม่ใช้เพราะเราจะไป green คราวนี้ก็ไม่เหลืออะไรละนะฮะมันก็ติดไปหมดอันนู้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาในขณะที่ไม่ได้มีซอสอื่นในพลังงานก็ทำให้พลังงานแพงประเทศก็ไม่ competitive นะฮะ อันนี้ก็
ค่ะ
มาพร้อมๆกัน <laughs> ปัญหา
แล้วคือถ้าตอนนี้เนี่ยเขาป่วยแล้วนะคะเขาเป็น sick man เสียแล้วนะคะแต่ถ้าเขา จะแก้อาการรอบนี้นะคะยาโดสเนี้ยที่จะแก้ ความเป็นผู้ป่วยของยุโรปเนี่ยในเวอร์ชันของปี 2024 เนี่ยนะคะไม่ให้มันซ้ำรอยกับปี 1999 อีกเนี่ยนะคะเขาจำเป็นจะต้องทำอะไรคะถึงจะตรงกับอาการรอบนี้
คือคงต้องทำให้labor force เขา flexible มากขึ้นนะครับ คืออันหนึ่งก็คือต้องแก้กฎหมายอะไรที่เราเห็นนะเปลี่ยน attitude เพราะว่าถ้าใคร เคยไปที่เยอรมันก็จะทราบนะว่า หลายๆอย่างตอนนี้ที่เยอรมันมีปัญหานะที่เขาบอกว่าแบบเหมือนอยากปิดก็ปิดนะครับหมายถึงว่าปิด ธุรกิจก็ไม่ค่อยทำงานกันวันอาทิตย์ก็ปิดหมด <laughs> แล้วก็แบบ
ค่ะ ใช่
อะไรที่แบบทุกอย่างปิดเร็วหมดนะคนก็อาจจะแบบ วันอาทิตย์ห้ามทำงานนะแล้วก็ ว่าเรื่องการตกงานการไล่ออกอะไรคือพอตลาดแรงงานมันไม่ flexible ปุ๊บเนี่ย แรงงานมันก็ไม่ได้ย้ายไปธุรกิจใหม่ๆสักทีเหมือนธุรกิจเก่าเขาก็พยายามไม่กล้าไล่คนออกก็เก็บไว้เหมือนตอนนี้เขาบอกบางธุรกิจเนี่ยมันไม่ค่อยกำไรแล้วแต่ก็ไม่กล้าไล่คนออกเพราะกลัวเดี๋ยวแรงงานเยอรมันเข้าสังคมสูงวัยก็จะลดลงเรื่อยๆก็พยายามเก็บไว้ก่อนนะตอนนี้จริงๆเขาเริ่ม favor คนอายุสูงๆด้วยซ้ำนะเขาบอกว่าพวกอายุสูงๆเนี่ย skill เยอะอยากจะเก็บไว้แล้วก็อยากจะไม่เอาเด็กๆด้วยซ้ำนะอันนี้ที่ได้ยินมานะครับเรื่องรถไฟอย่างเงี้ยที่เป็น ปกติเราชื่อเสียงของเยอรมันคือความตรงเวลาทุกอย่าง run เหมือน machine เหมือนเครื่องจักรแต่ตอนนี้รถไฟเยอรมันเนี่ย <laughs> ถ้าไปใครไปเยอรมันมาก็รู้ว่าตอนนี้จะ delay เยอะมากคือรถไฟเยอรมันนี่คือเหมือนความเสี่ยงอ่ะเดี๋ยวมันก็มาบ้างไม่มาบ้างอยากจะยกเลิกก็ยกเลิกนะซึ่งอันนี้มันเป็นทำให้
ค่ะ
เหมือนตอนนี้มีหลายประเทศบอกไม่เอารถไฟเยอรมันแล้วนะ บอกรถไฟเยอรมันไม่ต้องเข้ามาเพราะคุณแบบไม่ตรงเวลาเพราะเยอรมันบางทีรถไฟมันข้ามประเทศได้ในยุโรปแต่ว่า
ค่ะ
แบบนี้เขาบอกเขาไม่เอาละ <laughs> รถไฟเยอรมันไม่ต้องเข้าประเทศเขาเพราะว่าคุณมาไม่ตรงเวลาเพราะนั้นตรงนี้เองมันทำให้
อืม
reputation ของเยอรมันก็ suffer ด้วยนะแล้วเรื่องอินเทอร์เน็ตก็ช้านะคนก็ยัง hold on กับเทคโนโลยีเก่าๆแต่แน่นอนประเทศเขาสบายหรือเขา ก็มีสตังค์นะประเทศที่มีความมั่งคั่งแต่แน่นอนเขาก็พอคนรวยมันก็ปรับตัวยากหน่อยนะ
ใช่คืออาจจะชินกับความสบายดังนั้นคืออย่างแรกเนี่ยเขาต้อง
ที่อยากจะทำงาน
ผ่าตัดเรื่องของระบบกฎหมายแรงงานนะคะแล้ว step ต่อไปล่ะคะที่ Economist ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำเยอรมันต้องทำอะไรอีกคะพี่เอ็ม
ก็นี่ก็ต้องมีพยายามสตาร์ทเรื่องกลุ่ม tech เข้ามาพยายามดึง พยายามสร้างแรงงานในกลุ่มนี้เข้ามาเพราะจริงๆในกลุ่มนี้เนี่ยเงินมันอาจจะมีนะแต่ว่าในสุดก็คือต้องมีแรงงานนะแล้วก็ต้องรัฐบาลก็ต้องให้ความสนใจด้วยคือตอนนี้เหมือนเอาจริงจีนกับอเมริกาเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่อง clean อ่ะจีนก็สนใจเรื่อง clean แต่ว่าไม่ได้ตั้งกฎเหล็กขนาดนั้นลองคิดดูดิฮะเมื่อประมาณ จำไม่ได้10ปีก่อน ยุโรปบอกว่าภายในปี 2030 หรือ 2035 ทุกประเทศในยุโรปจะไม่มีการขายรถ ที่เป็นแบบรถใช้น้ำมัน แต่ธุรกิจเขาเนี่ยก็ไม่เห็นมีการปรับตัวเลยถูกไหมเขาก็ประกาศเป็น10ปีแล้วเขาก็ยัง เอื่อยค่อยๆเอื่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งจีนมาแล้วแบบทุกคนก็ตื่นว่าโอ้ทำไมจีน speed เร็วขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนยุโรปอ่ะมี idealistic ว่าเราต้องรักษาโลกนะเราไม่ปล่อย คาร์บอนไม่ปล่อยอะไรแต่ว่า ความอุ้ยอ้ายของธุรกิจในการปรับตัวเนี่ยมันเลยทำให้ยุโรปตอนนี้แข่งขัน ในหลายธุรกิจนะคือไม่ได้บอกว่าเราดีกว่านะพูดงี้เดี๋ยวคนจะ <laughs> มาชอบมาดูเอาไทยเอาให้รอดเถอะอะไรเงี้ย <laughs> แต่จริงๆก็มันก็คล้ายๆสะท้อนมาในประเทศที่มันมีความหนืดของเศรษฐกิจประเทศที่กลุ่มธุรกิจไม่ dynamic นะไม่มีความ dynamic คือธุรกิจของเราก็เหมือนไทย คือคล้ายเดิมอ่ะเหมือนเดิมธนาคารไฟแนนซ์นะ อะไรนะค้าขายค้าปลีกนะ retail hotel tourism คือมันไม่ได้มีธุรกิจใหม่ๆไม่เหมือนกับอย่างที่เล่าให้ฟังว่าในอเมริกาในจีนเนี่ยคือกลุ่ม tech เป็นตัว lead เศรษฐกิจนะ